เดี๋ยววันนี้วันวันนี้แตงกวา วันนี้น้องบอสพามาเที่ยวที่ไหนวัดสิงห์ มางานวัดสิงห์นะครับผม งานประจำปีวัดสิงห์ โอ้ ไปเดินกับแม่ว่าจะหาไทย หืม อ้าวดีครับผม <laughs> นี่ลูกค้ามาหาของกิน
น้ำส้มเปรี้ยวๆ
ต้องหาของหวานๆ ไม่น่าไปนู่นเลยนะ ใช่ไหมหรือไง นี่ขาหมูลูก
นี่วันจันทร์นึกว่าคนจะไม่มีแล้วเนี่ย
ขาหมูขาหมู ไม่เป็นไรหรอก เราก็กินเรากินไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวพวกออกหมดแล้ว
แล้วขนมหวานนะลูก
เดี๋ยวขากลับค่อยซื้อ
เออ นี่มีนี่ด้วยเว้ย ข้าวกะเพรา
ขากลับค่อยซื้อลูก
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยนี่ลูก
ก็นี่ไงก็เดินไปอยู่นี่
เดินไปข้างในน่ะ
นี่เธอวันจันทร์นะเนี่ยเธอนึกสภาพวันเสาร์อาทิตย์นี่ขนาดไหนเนี่ย
ใช่
เห็นไหมแม่บอกแล้วเราเดี๋ยวไม่มา สี่ทุ่มค่อยมาก็ไม่ฟังอีก ไปทางไหนเธอ
ไปทางซ้ายก็แล้วหรือไง ตรงไปก่อนนะ น่ากินหมดแหละเธอ ลูกจะเป็นลมมันอ่ะ ใช่ไหมกว่าหันมาเฮ้ยนี่ไง กินอะไรเนี่ย น้ำก่อนป่ะ
อันนี้อย่างเดียว
อย่างเดียวเหรอ
แม่บอกว่าเดี๋ยวไปเล่นเครื่องเล่น
เอานี่ดีกว่าเอานี่
เอาไหนสรุปเอานะเอานี้อันนี้ แม่บอกว่าไปเล่นเครื่องเล่นก่อน
เอาน้ำด้วยเอาน้ำด้วย เอาน้ำด้วยลูก
แม่บอกว่าอย่าเพิ่งซื้อไปเล่นเครื่องเล่นก่อนแต่ขากลับค่อยซื้อมันไม่มีใครถือให้ ไม่ เดี๋ยวค่อยซื้อ
น้ำน้ำเอาน้ำ
เอาอะไรเธอ
น้ำจะกินน้ำ
เอานี่เหรอก่อน
เออ
แก้ว
แก้ว ไม่เอาแก้วใหญ่มา แก้วใหญ่มาเลย
นั่นแหละสามสิบแก้วใหญ่
เดินให้มันนี่ก่อนค่อยหาอะไรกิน
ว่าอย่าเพิ่งซื้อขากลับค่อยซื้อ
เออ
เดี๋ยวไม่มีใครถือให้ ตัวเองไม่ได้เล่นเครื่องเล่นเลย
เอา
ค่อยซื้อนะลูกไปเล่นเครื่องเล่นก่อนเดี๋ยวไม่มีใครถือ เราซื้อตอนกลับบ้านน่ะจะได้กลับเลยเนาะพ่อเนาะ
ไอ้
ไปเธอ เธอกะเพรา
ตรงนู้นก็มี เพียบเลย
ไม่น่ากินบุฟเฟ่ แต่อ้วกออกมาเลย
นี่ใส่มอนอีกแล้ว แม่งเจอซูชิแล้วจ้า รอก่อนรอก่อน
รองเท้าเหรอเธอ
เดี๋ยวค่อยมาดู อันนี้ไวกิ้งอันเล็กเธอ เออ อันนี้ไวกิ้งอันเล็กไง
ขึ้นมาได้เลยค่ะ
อันเล็กไม่ได้อันนั้นอันใหญ่
ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
บ้านลมไม่เบื่ออีกเหรอ
ไม่เด็กมันเยอะ
บ้านลมไม่เบื่อเลยนะกว่า
ห้านาที
ฮะ เท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้านาที
ขนาดอยู่ยังเต้นไปด้วยเลย ไม่ไปโดนตัวไหนมานะครับ
นี่เรียกว่า นู่นไปนู่นนู่น ขึ้นชิงช้ากับลูกอ่ะ
ไม่เอาอ้วกแน่ ขนาดฉันขึ้นชิงช้าไอ้ตรงศรีนครินทร์น่ะยังจะตายแล้วเลย
ครับแตงกวานำไปไหนครับแตงกวา ฮะ ชิงช้าสวรรค์นี่เหรอ
อย่าพ่อนะ ว่าขึ้นไปดิไปดูแอนอรดีตอนสามทุ่มครึ่ง
ใคร
ขึ้นชิงช้านี่ไงลูกจะขึ้นไง
อันไหน
เอาขึ้นดิขึ้นดิ
เออ กวาอย่าเข้าไปใกล้กวา เด็กเข้าได้แอนอรดีเด็กก็เข้าได้ เด็กก็เข้าได้ เธอจะไปดูเหรอ เข้าได้หมดเหรอครั้งที่แล้วเราก็เข้าได้ แต่เราไม่ได้ดู <laughs> พร้อม พร้อมยัง พร้อมทำไง
เออเดี๋ยวไปหาซื้อลูกชิ้นมากินก่อนนะ เอาไหมลูกชิ้น กินไหมลูกชิ้น ลูกชิ้นแผ่น
<laughs> สนุกอยู่คนเดียวอ่ะ
นะครับดูเวลา ติดตามสถานการณ์นะครับ นะคอนเสิร์ตเล่นตามเวลาครับศิลปินขึ้นตามเวลาเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้เป็นช่วงที่แอนอรดีจะขึ้นโชว์แล้ว เต็มวงเต็มระบบเต็มรูปแบบ นะครับแดนเซอร์ นักแสดงนักดนตรี แอนอรดีครับเต็มระบบ พร้อมแสดงแล้วขณะนี้ซื้อบัตรได้เลยนะครับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาถึงแล้วสแกนก็ได้ สดก็ได้แล้วถือบัตรคนละใบเดินเข้ามาขณะนี้เปลี่ยนวงแล้วครับแอนอรดีพร้อม ที่จะขึ้นเวทีในขณะตอนนี้ นะถือบัตรคนละใบหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือว่าสแกนจ่าย ซื้อเงินสดสแกนจ่ายราคาเดียวกันถือบัตรคนละใบ เล่นตามเวลาเลิกตามเวลา นะเพราะว่าเป็นสถานที่ราชการ ที่ถูกกำหนดโดย สนามโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์และเจ้าหน้าที่ นะเชิญนะครับ เล่นตามเวลาและเลิกตามกำหนดเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ของแอนอรดีที่มาถึงในช่วงนี้ หลายคนติดภารกิจการทำงานนะครับถามหาแอนอรดีมาช่วงไหนช่วงเวลาใดขณะนี้พร้อมแล้ว standby แล้วนะครับขณะนี้เปลี่ยนวงแล้วสามทุ่มครึ่ง นะครับแอนอรดีกำลังจะขึ้นเวทีแล้วและเลิกตามเวลานะครับเงยหน้าแงนหน้ามองนะครับสถานการณ์นะครับมองหน้าห้องบัตรพร้อมที่จะให้ความสุขกับแฟนๆกันแล้วสำหรับ แอนอรดีนางเอกสาวจากเมืองหนองแคน แอนมาแล้วแอนมาแล้วถือบัตรคนละใบจ้า ถือบัตรคนละใบ สองแถวเดินเข้ามาเลยครับสองแถวเดินเข้ามานะ สองแถวเดินเข้ามา การแสดงของคอนเสิร์ต แอนอรดี ขณะนี้พร้อมแล้วที่จะขึ้นเวทีครับ นะ ถือบัตรคนละใบนะครับแล้วเดินได้สองแถว ถือบัตรคนละใบแล้วเดินได้สองแถวเข้าไปเลยครับเข้าไป นะตอนนี้เช็คระบบเช็คแล้วการแสดงบนเวที เป็นช่วงของแอนอรดีนะครับที่จะขึ้นเวทีขึ้นคอนเสิร์ต ทยอยเข้าสู่ภายในครับ ทยอยเข้าสู่ภาย คนละใบคนละบัตรเข้าสู่ภายในได้ในขณะตอนนี้ แอนอรดีพร้อมแล้วนะครับเอามาซื้อบัตรนะครับมาซื้อบัตรเลยแอนจะขึ้นตอนนี้แล้วนะ เดินได้สองแถวเลยครับ
สีเหลืองหมดเลยเหรอ
เดินได้สองแถวซื้อบัตรนะ
ไม่สีเหลือง
เข้าไปได้ครับถือเข้าไปเลยเดี๋ยวหายแล้วครับ
เนี่ยทุกสีเลย
สแกนได้นะครับสแกนได้ด้วย การแสดงและนะสแกนด้านขวาไปเลยครับ แอนจะขึ้นแล้วแอนจะขึ้น เลิกตามเวลานะครับเลิกตามเวลาคอนเสิร์ตทุกคืนจะเลิกตามเวลา นะครับจะเลิกตามเวลาเพราะฉะนั้น เอามาแล้วก็อย่าลังเลใจซื้อบัตรได้สแกนด้านซ้ายแล้วครับ ซื้อบัตรคนละใบเดินสองแถว เข้าสู่ภายในได้ฮะตอนนี้ แอนอรดี จะเล่นแล้วนะครับ ห้าทุ่มครึ่ง คอนเสิร์ตเลิก นะฮะวันนี้จึงประกาศให้ทราบตามป้ายนะพี่น้องดูป้าย จะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกัน คอนเสิร์ตจะเล่นตั้งแต่เวลาทุ่มครึ่งแล้วจะเลิกห้าทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้แอนอรดีก็เล่นสามทุ่มครึ่งก็เลิกห้าทุ่มครึ่งประกาศให้ย้ำไว้ไว้พี่น้องจะได้สบายใจ เดี๋ยวจะเอ๊ะทำไมห้าทุ่มครึ่งเลิกค่อยมาถกเถียงกันอีก อันนี้เป็นกติกาที่เขาจัดที่นี่นะครับ เจ้าที่เขาอนุญาตไว้ ก็ต้องตามนโยบายเขา เอาเข้าสู่บันไดครับแอนอรดีเล่นแล้วตอนนี้เปลี่ยนวงอยู่นะ เปลี่ยนวงอยู่ ตอนนี้เปลี่ยนวงอยู่ทำการเปลี่ยนวงอยู่ ถือบัตรคนละใบด้วย ขวามือสแกน ซ้ายมือจะเป็นเงินสด ตามอัธยาศัยเชิญนะจ๊ะพี่น้อง เอาละเร่งรีบเร่งรีบแล้วตอนนี้ แอนอรดีเล่นแล้ว ต่อจากนี้เป็นหน้าที่จากแอนอรดีแล้วจะเลิกห้าทุ่มครึ่งดูเวลานะดูเวลาด้วย แล้วเราก็ประกาศไว้ไม่อยากเปรียบท่านนะ วันนี้เป็นนโยบายของเจ้าที่เขา ให้เล่นและเลิก เล่นไปได้แต่ต้องเลิกห้าทุ่มครึ่งของทุกวัน มาแล้วครับเข้าสู่ภายในขณะนี้ครับ แอนอรดีฮะ ไม่อยากได้ความสวยแล้วขอถูกหวยดีกว่าก็ว่างั้น นะ เราก็ถือว่าวันนี้เรามาดูกันนะกับแอนอรดี ซื้อไปฮะเข้าสู่นะฮะ ขวามือซ้ายมือจะเป็น สแกนซ้ายมือเงินสด ถือบัตรคนละใบครับขอบคุณมากครับถือบัตรคนละใบด้วย เดินเป็นแถวนั่งเป็นแถวเลยเดินเป็นแถวครับไม่ต้องเบียดกันครับไม่ต้องแซง เดินให้หมดนะเบียร์เข้าไม่ได้นะเบียร์เข้าไม่ได้ เดินให้หมดเลยครับเดินให้หมดเลย ถือบัตรคนละใบนะถือบัตรคนละใบด้วย พี่น้องแฟนๆที่เพิ่งมาเชิญได้เลยครับ แอนอดี ตอนนี้ทำการเปลี่ยนวงนะฮะ ทำการเปลี่ยนวงอยู่ในขณะนี้ครับเข้าสู่ภายในได้
ปากสีแดงใช่ไหมลูก ระบายสวยๆนะ อย่าให้มันมีขาวๆ ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ กับแม่ไหม
เดี๋ยวลำบาก
แอนออดีเล่นแล้วขณะนี้เข้าสู่ภายใน แอนออดีเล่นแล้วครับพี่น้องครับ
สวยไหม ไหนมาดู
สีดำหมดแล้วอ่ะ บอกเขาเติมให้หรือเปล่า
ได้เหรอ
ได้
ไม่อยากได้ความสวยถูกหวยดีกว่าเพราะว่า เอาเชิญหลั่งไหลเข้าสู่ภายในได้เลยขณะนี้ครับ
แจ๋วเยี่ยม
แอนออดีเล่นแล้วขณะนี้ครับ
ทุกคนไฮโลเจลลี่อันสุดท้ายแล้วนะคะ ร้องเลยร้องเลยร้อง
จริงๆมีนักแต่งเพลงเยอะมากเลยค่ะ และก็มี สิบสอง เพลงหนูจะเล่าให้ฟังก่อน
เล่นดีๆเร็วๆ สู้ตายอะสู้ตาย เอาเร็ว ไปพ่อไปกินข้าวเร็ว
บอมแมม ห้า
อร่อยไหม
อะไร
อร่อยไหมเธอ อร่อยไหมล่ะ
เจ็ด
เอาวันนี้เราก็จบทริปนะครับ เที่ยววัดสิงห์ เที่ยวงานวัดสิงห์นะครับผมใช่ไหมสนุกวันนี้แตงกวาสนุก
กระดูก
วันนี้พี่จ่อยปลาตุ๊กตาให้ด้วยนะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายลืม เย่ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับผม